สวัสดีครับ วันนี้ ได้พระร่วง หลังรางปืนมาสององค์นะครับ อันนี้เป็นของวัดพระสิงห์นะครับ สร้างปีสองห้าหนึ่งสองนะครับ สร้างแสนองค์เลยนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ มีทั้งหมดหกพิมพ์นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เอ่อร่องใหญ่รากผักชีนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ มีพระเกจิยุคนั้นร่วมปลุกเสกนะครับ เดี๋ยวจะ ไล่คร่าวๆให้ฟังนะครับ ว่ามีพระเกจิดังๆร่วมปลุกเสกองค์ไหนบ้างนะครับ เป็นร้อยรูปนะครับร่วมปลุกเสก มีหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะครับ หลวงพ่อทิมวัดช่างให้ พระอาจารย์ชุมวัดเกาะลำปางนะครับ และอีก หลายๆท่านนะครับ เดี๋ยวดูทีละองค์นะครับ พระร่วงนี้ วิธีดูนะครับ จดจำใบหน้าให้ได้อย่างเดียวนะครับ จะจำใบหน้าให้แม่นๆนะครับ ตานะครับ ตาคมๆนะครับ หน้าผากมีร่องนะครับ สะดือก็จะเล็กๆนะครับ เล็กกว่าของวัดดอยสุเทพนะครับ วัดดอยสุเทพจะเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว อันนี้จะเป็นแบบเล็กๆ แต่ไม่กลมนะครับ เป็นวงรีวงรีนะครับ วงรีแนวนอนนะครับ แล้วก็มีกำไลข้อมือนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ดูให้ติดคมๆนะครับ เดี๋ยวเริ่มดูตั้งแต่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ครับดูครับ ตาคมๆครับร่องคิ้วร่องหน้าผากนะครับจำให้แม่นๆนะครับ มีทั้งหมดหกพิมพ์นะครับรุ่นนี้ กำไลข้อมือครับ สะดือครับ สะดือจะไม่กลมนะครับ กำไลข้อมือฝั่งซ้ายมือ ซ้ายมือของพระนะครับ นิ้วเท้าติดคมๆนะครับ จำหน้าให้แม่นๆอย่างเดียวนะครับ นะครับลองหน้าผากนะครับลองคิ้ว ตาเป็นเม็ดๆ กำไลข้อมือสะดือครับ กำไลข้อมือ เรามาดูด้านหลังนะครับ หลังนี้ครับก็จะเป็น ร่องใหญ่หลักหลักประชีจะมีร่องใหญ่แล้วก็มีแบบ ร่องเล็กหลังเรียบ หลังเรียบร่องใหญ่ หลังเรียบร่องเล็กนะครับ มีตอกโค้ดครับมีแบบตอกโค้ดไม่ตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ดน่าจะ ตอก สองพัน องค์นะครับแจกกรรมการนะครับ อันนี้เป็นร่องใหญ่รากผักชีนะครับ นะครับ จำพิมพ์ทรงให้ได้อย่างเดียวนะครับ จำโค้งหน้าเขาหน้าให้ได้ครับ ราคาอยู่หลักพันต้นครับ พันกว่าบาทเนี่ยครับ พันกว่าบาท พันบวกลบ เอาไปเลี่ยมแขวนไว้หน้ารถก็ได้นะครับ สวยๆครับ จะจำพิมพ์ ถ้าจะจำพิมพ์ให้แม่นจริงๆ ต้องลองเช่าองค์จริงไปดูก่อนนะครับ เช่าองค์จริงไปศึกษา ส่องไปส่องมาก็เดี๋ยวก็จำหน้าได้ครับ จำหน้าแม่นครับ หน้า หน้าท่านจำไม่ยากนะครับ นะครับ ต้องซื้อองค์จริงไปส่องก่อนนะครับ ต้องลงทุนเช่าองค์จริงไปส่องก่อนนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะได้พาอะไรมาอีก ขอบคุณครับ